กระหึ่มทั้งอาเซียนและสะเทือนไปทั่วทวีปเอเชีย เมื่อประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการทุบสถิติของเวียดนาม คว้าเหรียญทองรวมสูงถึง 232 เหรียญมากที่สุดตลอดกาลในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครั้งสำคัญ นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะเชิงตัวเลขแต่คือภาพสะท้อนขององค์การพัฒนากีฬาไทยอย่างเป็นระบบ ความมุ่งมั่นของนักกีฬาความเสียสละของโค้ชและแรงสนับสนุนจากคนไทยทั้งประเทศที่ร่วมกันผลักดันจนเกิดความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ขึ้นจริง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไทยและเวียดนามถูกยกให้เป็นสองชาติมหาอำนาจกีฬาแห่งอาเซียนที่ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดในทุกมหกรรมการแข่งขัน สถิติเหรียญทองเคยเป็นของเวียดนามที่สร้างมาตรฐานสูงเอาไว้ จนหลายคนมองว่าเป็นกำแพงที่ยากจะก้าวข้าม แต่ในครั้งนี้ทีมชาติไทยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่มีสถิติใดที่ทำลายไม่ได้หากมีการวางแผนที่ถูกต้องความสามัคคีและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ บรรยากาศขององค์การแข่งขันเต็มไปด้วยความกดดันตั้งแต่วันแรก เพราะทุกสายตาจับจ้องไปที่การลุ้นแชมป์ตารางเหรียญรวม นักกีฬาไทยต้องลงแข่งขันวันแล้ววันเล่าในหลายชนิดกีฬา ตั้งแต่กีฬาสากลอย่างกรีฑาว่ายน้ำยกน้ำหนักไปจนถึงกีฬาประจำภูมิภาคและกีฬาที่ต้องใช้เทคนิคขั้นสูง ทุกเหรียญทองที่ได้มาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากการฝึกซ้อมอย่างหนักนับปี บางคนต้องทนกับอาการบาดเจ็บบางคนต้องห่างจากครอบครัวแต่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือทำเพื่อธงไตรรงค์ ความสำเร็จ 232 เหรียญทองไม่ได้เกิดจากนักกีฬากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หากแต่เป็นผลงานร่วมของทั้งทีมชาติในทุกระดับ รุ่นเยาวชนที่ก้าวขึ้นมาสร้างชื่อ รุ่นพี่ที่รักษามาตรฐานและนักกีฬาประสบการณ์สูงที่ทำหน้าที่เป็นเสาหลัก ทุกคนประสานกันอย่างลงตัวเหมือนฟันเฟืองที่หมุนไปในทิศทางเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยไม่เพียงแค่แซงเวียดนาม แต่ทิ้งห่างด้วยตัวเลขที่กลายเป็นตำนาน เมื่อย้อนมองไปยังเส้นทางก่อนถึงจุดนี้ จะเห็นได้ชัดว่าประเทศไทยมีการปฏิรูปและยกระดับวงการกีฬาอย่างจริงจัง การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสนามฝึกซ้อมวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการและจิตวิทยาการกีฬาถูกนำมาใช้อย่างเป็นระบบนักกีฬาไม่ได้ซ้อมด้วยแรงกายเพียงอย่างเดียว แต่มีข้อมูลสถิติและเทคโนโลยีช่วยวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน ทำให้การพัฒนาเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือบทบาทของโค้ชและทีมงานเบื้องหลัง ที่หลายครั้งไม่ถูกพูดถึงมากนัก โค้ชไทยและโค้ชต่างชาติทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ถ่ายทอดความรู้ระดับสากลให้เข้ากับบริบทของนักกีฬาไทย การวางแผนแข่งขันการเลือกจังหวะการจัดตารางซ้อมล้วนมีผลต่อผลงานในสนามจริง และทั้งหมดนี้สะท้อนออกมาในรูปของเหรียญทองจำนวนมหาศาล ชัยชนะเหนือเวียดนามครั้งนี้ยังมีความหมายเชิงจิตวิทยาอย่างมาก เพราะเป็นการลบภาพจำเดิมที่ไทยเคยถูกมองว่าตามหลังในบางชนิดกีฬา การก้าวขึ้นมาทำลายสถิติสูงสุดตลอดกาลแสดงให้เห็นว่าไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นผู้นำกีฬาในอาเซียนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ในภูมิภาคแต่ยังมีศักยภาพต่อยอดไปสู่ระดับเอเชียและระดับโลก เสียงเชียร์จากแฟนกีฬาชาวไทยทั้งในสนามและผ่านหน้าจอ คือพลังสำคัญที่ผลักดันนักกีฬาในช่วงเวลาที่เหนื่อยล้า หลายแมตช์เป็นเกมที่ต้องลุ้นกันจนถึงวินาทีสุดท้าย หลายเหรียญทองได้มาด้วยความแตกต่างเพียงเสี้ยววินาที แต่ทุกครั้งที่นักกีฬาได้ยินเสียง Thailand Thailand ก็เหมือนได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว นี่คือพลังของความเป็นหนึ่งเดียวของคนทั้งชาติ สถิติ 232 เหรียญทองไม่เพียงถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์กีฬา แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยทั่วประเทศ เด็กๆที่ได้เห็นภาพนักกีฬาชูธงชาติบนโพเดียม จะเริ่มฝันว่าตัวเองก็สามารถทำได้เช่นกัน ความฝันเล็กๆเหล่านี้จะค่อยๆเติบโตและกลายเป็นนักกีฬารุ่นใหม่ที่เข้ามาสานต่อความสำเร็จในอนาคต ในมุมของเวียดนามแม้จะต้องเสียสถิติไปแต่การแข่งขันครั้งนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าการขับเคี่ยวระหว่างสองชาติช่วยยกระดับกีฬาอาเซียนโดยรวม เมื่อไทยก้าวขึ้นไปเวียดนามก็จะกลับไปพัฒนาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม และประเทศอื่นๆในภูมิภาคก็จะได้รับแรงกระตุ้นให้พัฒนาตามไปด้วย นี่คือวงจรขององค์การแข่งขันที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย ความสำเร็จครั้งนี้ยังสะท้อนถึงการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น งบประมาณการจัดการและนโยบายด้านกีฬาเริ่มเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม นักกีฬาได้รับโอกาสได้รับการดูแลที่ดีขึ้นทำให้สามารถโฟกัสกับการฝึกซ้อมและการแข่งขันได้อย่างเต็มที่ ผลลัพธ์ที่ออกมาคือสถิติที่ยากจะมีใครลบเลือนในระยะเวลาอันใกล้ เมื่อการแข่งขันจบลง ภาพนักกีฬาน้ำตาไหลด้วยความดีใจ ภาพโค้ชกอดลูกทีมและภาพธงชาติไทยโบกสะบัดเหนือสนามแข่งขัน กลายเป็นภาพจำที่คนไทยจะไม่มีวันลืม มันไม่ใช่แค่เรื่องของเหรียญทอง แต่คือเรื่องของความพยายาม ความอดทน และความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย 232 เหรียญทอง คือบทพิสูจน์ว่าหากคนไทยร่วมมือกันไม่มีเป้าหมายใดที่ไกลเกินเอื้อม วันนี้ไทยทำได้ในอาเซียนวันหน้าความสำเร็จนี้อาจต่อยอดไปสู่เอเชียนเกม โอลิมปิกหรือเวทีระดับโลกอื่นๆ และเมื่อวันนั้นมาถึงเราจะย้อนกลับมามองจุดเริ่มต้น และจดจำว่านี่คือช่วงเวลาที่ไทยประกาศศักดาอย่างแท้จริง กระหึ่มอาเซียนไม่ใช่เพียงคำพาดหัว แต่คือความจริงที่เกิดขึ้นแล้วในประวัติศาสตร์กีฬาไทย การทุบสถิติเวียดนามด้วย 232 เหรียญทองจะถูกเล่าขานไปอีกนาน และจะเป็นมาตรฐานใหม่ที่ท้าทายทั้งตัวเราเองและคู่แข่งในอนาคต นี่คือชัยชนะของนักกีฬาชัยชนะของทีมงานและชัยชนะของคนไทยทั้งประเทศอย่างแท้จริง